เอากรรมการทางไฟมัวครับ ยังบ่ต่อหัวยังบ่ต่อหัวนะ ต่อหัวต่อเขาได้เสียครับ ต่อหัวต่อเขาได้เสียครับ คู่ที่3นะครับ ดำเป็นดำแดงเป็นแดงนะครับ แดงตัวใหม่ แดงแดง แดงต่อแดงต่อ แดงดำชัดเจนนะครับ ตัวแดง หม้อสิงโตทอง ไปน้ำเงินโหนดงามอัญมณีดำนะครับ วัวยังอยู่2ไม้นะครับ กรรมการสั่งเกียรติ2ไม้ครับ2ไม้ เกียรติตัวต่อครับเกียรติตัวต่อ นะครับ 8,400 คนสวัสดีด้วยครับ
โอ้โห มาจากไหนกันวะ เพจมีอยู่500
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ครับขอคนละหนึ่งแชร์ ต่อหัวต่อเขานะครับต่อหัวต่อเขา แดงแค่ไป แดงแค่ไป แดงใจเย็นๆนะครับ เครื่องดีเซลเครื่องดีเซล ตัวแดงตัวต่อนะครับตัวแดงตัวต่อ ดำเดิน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  แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว
เกียร์ฝ่ายน้ำเงิน
นี่เขาอยู่กันที่จังหวัดน่านนะครับสนามชนโคน่านฟ้าผาสิงห์นะครับ หญ้ามันงามครับมันไปแวะกินหญ้าเติมพลังแป๊บหนึ่ง ในการไปไก่ในการไปรุ่นครับ ตันก็ครับตันก็ผ่านใกล้โจมมาเด้อผ่านใกล้โจมมาเด้อ
หม้อสิงโตทองขวัญใจห้าพี่น้องนะครับเป็นฝ่ายชนะจับได้เลย